ของเฮาสุภูสุคน อาจจะเริญพรอเบอรงนางฟังตามสบายได้โยมเด้อ เอาวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี หน้าที่ทองของท่านทั้งหลายวันนี้มีโอกาส ได้มาสะสมบุญได้มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรม เทศนาไม่บุญสำเร็จด้วยการฟังเทศน์ เพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาสะสมเอาบุญเอากุศล ก็โดยศรัทธาของผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ท่านมีจิตเป็นศรัทธามีใจเป็นศรัทธาวันนี้ได้สละทุนทรัพย์ออกมาตั้งเป็นกองกระกุศลในการทำบุญ นั่นคือการทำบุญ100 วัน หรือทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงบุคคลผู้ที่ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า เขาเรียกว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เราท่านทุกคนต้องประสบพบเจอ ถือว่าความตายเป็นมรดกตกทอดของเฮาสุภูสุคน ผู้ใดก็อยากรับก็ต้องรับผู้ใดก็อยากได้ก็ต้องได้นั่นก็คือความตายนั่นแหละอีพ่ออีแม่เนาะเป็นมรดกตกท้องมาตกท้องออกมาก็ถือว่าได้ความตายเป็นมรดกเป็นสินแหละอีพ่ออีแม่ เพราะฉะนั้นผู้ใดก็ไปมองเดียวกันเบิด บ่ว่าสิเป็น ผู้นั่งเก้าอี้ผู้นั่งศาสตร์ ไปมองเดียวกันเดินผู้นั่งตึ้งธรรมะผู้นั้นไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้ ด้วยศรัทธาของผู้ที่เป็นเจ้าภาพโดยการนำของคุณแม่นอนศรีสุข ผู้เป็นประมุขเป็นประธานพร้อมไปด้วยนายเหรียญ ศรีสุขนายเสถียรศรีสุขนายประชาศรีสุขนางสาวพามนาศรีสุขนางกัญญานายกัญญาศรี กัญญาตายแต่ตัวนี้เนาะ เป็นหนังสือเป็นเหล่มเนาะ <laughs> นายพุทธสถาศรีสุข นายโสพิน แตนกาใส นางโสพินแตนกาใสนายโพสีศรีสุข นายวิรัตศรีสุขความได้ญาติพี่น้องลูกเต้าโลหลานสุขสุขคนอันนี้ก็ได้น้ำของผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ในการจัดการจัดงานขึ้นมาในวันนี้การทำบุญวันนี้คือการทำบุญ100 วัน เพื่อถวายให้แก่ดวงวิญญาณ ของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ พระครูสุธรรมพัชรคุณ หรือหลวงพ่อวิเชียร ทิตธรรมโม สกุลเดิมคือศรีสุขคุณโยม วันนี้โยมแม่ของเพิ่นคืออีแม่นอน ความโดยพี่ได้นอก พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ ท่านไม่มรณภาพ จากผู้เป็นมารดาจากพี่จากน้องไป คือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนาะคุณโยมเนาะ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาถึงมื้อนี้ถือว่าครบ 100 วัน จึงมีการจัดการจัดงานจึงมีการเสียสละทุนทรัพย์ออกมา ตั้งเป็นกองกระกุศลเพื่อจะเพิ่มบุญญาราศีให้กับพระเดชพระคุณท่าน ผู้ที่มรณภาพไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า จึงมีการมีงานอดีตขึ้นมา เพื่อเสริมบุญญาราศีเอาบุญเอากุศลในความดีไปถึงดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณท่านผู้มรณภาพไป ให้เพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ล่ะคือความคิดฮอดคิดถึง ผู้เป็นมารดา คิดถึงพระลูกชาย บรรดาศรัทธาญาติโยมสุผู้สุคนจะคิดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถือว่าท่านเป็น